สวัสดีจ้าทุกคน มากินข้าวจ้า แกงเห็ดเผาะนะคะ เห็ดเผาะ เห็ดถอบ เห็ดอะไรก็แล้วแต่ แต่ภาคอีสานบ้านค่อยเรียกเห็ดเผาะนะคะทุกคน ค่อยแกงใส่อัน ใบมะขามอ่อน แกงเห็ดเผาะใส่ใบมะขามอ่อนนะทุกคน ใส่ชะอมลงไปด้วย รสชาติก็จะแบบนัวๆ เปรี้ยวๆ ซดน้ำก่อน อืม แกงเห็ดเผาะใส่น้ำเอาะเจาะ ยำแตกเปาะๆ ข้าวเหนียวค่ะ อุ้ย นึ่งแล้วใหม่ๆร้อนๆเลยทุกคนเลย วันนี้มีปลาร้าสับด้วยนะเนี่ย เอามาไว้แบบ เอามาไว้จ้ำเป็นสำหรับพี่น้อง กินเลยจ้ะ ข้าวร้อนทุกคนเอ้ย นี่ นี่ แกงเห็ดเผาะ อืม อืม แซ่บคัก ลูกโดด พริกกะเหรี่ยง ผักขาอ่อนทุกคนเลย ชะอม อ่อนๆเลย กับเห็ดเผาะ อืม ลูกโดด ปลาร้าสับแบบสุกนะทุกคน ขาอ่อน อืม อร่อย ปลาร้าสับซื้อมาแล้วตุ๊กตาก็เอามาผัด <coughs> เอามาผัดในน้ำมันให้มันสุก <laughs> ไม่ค่อยอยากกินปลาร้าดิบเท่าไหร่ ผักคะแล้วก็มียอดมะขามด้วย ลูกโดด อืม แซ่บ อืม แซ่บ ข้าวก็ติดมือ ปลาร้าสับ กับข่าอ่อนทุกคน อืม เห็ดเผาะหนัง อ่อนดีดี อืม เคี้ยวกรุบๆมาก กินของตามฤดูกาลเลยทุกคนช่วงเนี้ย ทั้งเห็ดโคลน เห็ดเผาะ หน่อไม้ ฤดูฝน ของกินเยอะ ของป่า ของกินบ้านเฮา ลูกโดด อืม แกงเห็ดเผาะ ใส่น้ำเอาะเจาะ <laughs> ยำแตกเปาะๆคือเพิ่นว่า ปลาร้าสับ ข่าอ่อน อืม ทำไมมันแซ่บอย่างนี้เนี่ย ไม่มีอะไรมีความสุขเท่าได้กินของ <coughs> ของกินบ้านเกิดอะทุกคนเอ้ย <laughs> พริกกะเหรี่ยง อืม อืม อร่อยมาก ข้าวติดมือทุกคน ปลาร้าสับกับขาอ่อน อืม อร่อยมาก รสชาติเปรี้ยวๆนัวๆนะทุกคน ซดน้ำคล่องคอมากเลย เป็นเมนูที่กินง่าย จุ่มน้ำ อืม อืม แซ่บ หยุดกินไม่ได้เลยอะ อร่อยมาก อืม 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 เห็ดอ่อนมากเลยทุกคน แล้วเวลาเคี้ยวอ่ะ เวลาเคี้ยวแล้วแบบ น้ำเห็ดข้างในอ่ะ มันแตกในปากอ่ะ มันนัวมาก อืม เนี่ย มันจะมีน้ำที่อยู่ข้างในอ่ะ แซ่บ มันจะหอมๆยังไงไม่รู้อ่ะ เห็ดเผาะกับเห็ดโคน ราคาค่อนข้างแรงอยู่นะทุกคน แพงอยู่เด้ต่อหนึ่งกิโลอะ อืม ร้อน เห็ดที่ <coughs> เห็ดที่หาเองตามธรรมชาติน่ะ ถ้า ถ้าแม่ค้าขายราคาแพงหน่อยก็ซื้อเถอะทุกคนเอ้ย กว่าจะเก็บได้แต่ละดอก <laughs> ไม่ใช่เห็ดเลี้ยงอะ เห็ดเกิดเองตามป่า ต้องไปหาเก็บทีละดอก เห็ดก็เกิดอยู่ตามดิน ตามดินตามโคลน เก็บเสร็จก็ต้องเอามาล้างทีละดอกอีก ถ้ามันจะแพงหน่อยก็ซื้อเถอะเนาะ <laughs> อืม อร่อยมาก อืม อิ่มแล้ว เฮ้ยแซ่บมากทุกคน เมนูวันเนี้ย คลิปไม่นานนะคะ เพราะว่ามันกินง่าย แล้วก็ซดน้ำคล่องคอ มันจะรสชาติแบบเปรี้ยวๆนัวๆหน่อย ตุ๊กตาปรุงรสแค่น้ำปลาร้านิดหน่อย ใบมะขาม แค่นั้นเลย เพราะว่าตุ๊กตาใช้ปลาร้าขวด ในน้ำปลาร้าขวดนะเขาจะปรุงรสเขาจะใส่ เขาจะใส่ผงนัว ใส่น้ำตาลอะไรมาแล้วอะในปลาร้าขวด เวลานั้นเราก็ไม่ต้องปรุงอะไรมากนะคะ ลดโซเดียมลดโรคนะทุกคน ห้ามกินเค็ม <laughs> อืม โอ้ยกับข้าววันนี้อร่อยทุกอย่างเลยทุกคนเอ้ย แกงเห็ดเผาะแซ่บแซ่บ แซ่บคัก บ๊ายบายจ้าทุกคน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ